ตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในการจุดระเบิดเพื่อสำรวจปิโตรเลียมจังหวัดบุรีรัมย์ยื่นหลักฐานขอให้สื่อมวลชนเป็นสื่อกลางนำเสนอปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านผ่านไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง นางกาญจนาเสงดีตัวแทนชาวบ้านราชพัฒนาตำบลดอนมนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นำเอกสารและภาพประกอบจากความเสียหายของตัวบ้านมอบให้กับสื่อมวลชนเพื่อขอให้ช่วยเป็นสื่อกลางนำเสนอปัญหาดังกล่าวไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนางกาญจนาเปิดเผยว่าบริษัทได้รับสัมปทานคือบริษัทสั้นซีเหยียนชางปิโตรเลียมกรุ๊ปจำกัดทำการจุดระเบิดเพื่อสำรวจปิโตรเลียมเสร็จแล้วแต่ระหว่างนั้นได้ทำให้อาคารบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านเสียหายทั้งโดยตรงและทางอ้อมและชาวบ้านบางคนต้องออกมาอาศัยนอกบ้านเพราะเกรงว่าบ้านจะพังถล่มลงมา สำหรับข้อเรียกร้องของชาวบ้านมี7ข้ออาทิขอให้เยียวยาครอบครัวผู้ได้รับความเดือดร้อนขอให้แต่งตั้งคณะวิชาการอิสระร่วมกับวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจาก7ภาคส่วนตัวแทนคสช.เป็นคณะตรวจสอบพิสูจน์ความจริงจากผลกระทบการสำรวจปิโตรเลียมขอให้คสช.จัดให้มีการประชุมประชาคมรับฟังความเดือดร้อนของประชาชนและตรวจสอบบ้านทุกหลังที่ได้รับผลกระทบเขตอำเภอสตึกอำเภอคูเมืองอำเภอแคนดงและอำเภอบ้านด่านเพื่อให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนมีโอกาสได้รับความเป็นธรรมถ้าพิสูจน์ทราบว่าการดำเนินธุรกิจของผู้รับสัมปทานชาวต่างชาติไม่เป็นไปตามข้อกำหนดขอให้พิจารณายกเลิกสัมปทานปิโตรเลียมทันทีโดยในวันที่ 18 กันยายนนี้จะเข้าไปร้องเรียนกับรัฐบาลอีกครั้ง